นี่ก็จะเป็น DJI Spark นะครับที่คุณอเนก นะครับส่งมาซ่อมนะครับ ก็มีแบตเตอรี่2ก้อนนะครับแล้วก็จะมีไอตัว โดรน Spark นะครับที่มอเตอร์หักนะครับแล้วก็จะมีรีโมทนะครับ ก็จะมี สายเสียบชาร์จนะครับแต่ว่าแท่นชาร์จไม่มีนะครับที่เป็นแผงยาวๆนะครับไม่มีมานะอาจจะลืม ผมไม่แน่เพิ่งมาถึงไม่นานเนี่ยครับแล้วก็ผมก็กำลัง หรือย้ายไอ้ตัวเนี้ยตัวกรอบเก่านะมาใส่ไอ้กรอบใหม่เนี่ยครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังที่จะย้ายร้านปีใหม่แล้วก็มันก็จะมีคิวเนี่ยเต็มโต๊ะเลยแล้วก็ นี่ครับมีไม้กันสั่นมีอะไรเนี่ยทั้งของมือถือทั้งของ DSLR นะครับ ที่ว่าจะรอคิวซ่อมนะครับ ก็คิดว่าผมก็พยายามที่จะทำให้ไวที่สุดแล้วครับก็ประมาณสัก คิดว่า ก่อนสิ้นปีหรืออาจจะต้นปีหน้าครับ คิดว่าน่าจะเสร็จผมเดี๋ยว ว่าจะ รีบย้ายพยายามอันนี้กำลังย้ายอันนี้ทั้งหมดนะครับ แน่นอนทีเดียวนะฮะว่ามอเตอร์นี้มันหักขาดไปแล้วครับแบบนี้ มันก็จะต้องเปลี่ยนอยู่ดีครับมอเตอร์นะครับ นี่ผมก็ได้มอเตอร์มาก็มันก็ยกชุดนะมันก็เป็นกรอบแล้วก็มีมอเตอร์อยู่ในตัวยกชุดเลยครับตัวนี้ หมายเก็บสภาพเหมือนมือหนึ่งครับ